สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นาซนีนพามาที่ไหนคะ ที่เที่ยวที่นี่คือเวโรนาทับลานนะครับ นี่ครับ ที่พักรถนะครับ วันนี้นาซนีนจะไปที่ไหนครับวันนี้ จะไปที่จังหวัดขอนแก่น ใช่ไหมคะ ตอนนี้วันนี้เราออกเดินทางกันมาตั้งแต่ 5:30นะครับ จากพัทยามา ตามทางมาเรื่อยๆมาถึงนี่เช้าประมาณ8 โมงกว่าๆเกือบ9 โมงนะครับ เดี๋ยวนั้นนี่จะพาชมที่นี่นะคะ เวโรน่านะคะไปเลยครับ ไหนมีอะไรมั่ง
ไปเจออาหาร
อ๋อ เราไปกินอาหารตรงนู้นกันแล้วนะคะแล้วก็มาที่นี่
เป็นที่ซื้อตั๋ว
โอ้ที่ซื้อตั๋วชมสวนดอกไม้ แล้วข้างในสวนสัตว์ด้วยใช่ไหมคะ เราค่ะเข้าไปดูหน่อยสิคะมีอะไรมั่งนะ อ๋อเขาบอกขึ้นรถได้เลย โอ้รถจะออกแล้วไปขึ้นรถก่อนเลยครับ นี่นะคะเราขึ้นรถ เบอร์3ขึ้นได้เลยค่ะนั่งได้เลย โอเคค่ะป้านั่งอยู่ข้างหลังหนู โอเค โอ๊ยนั่งระวังตกนะคะ นั่นนี่เสริมมากลางๆหน่อยสิลูก ค่ะนี่นะครับที่เราจะไปมีสวนดอกไม้ นะครับมีให้อาหารแกะด้วยมีมุมถ่ายภาพเยอะแยะเลยนี่นะครับเราจะไปแล้วข้างในกัน <coughs> สวยไหมสวยไหม ชอบไหมคะ <laughs> ไหนนันนี่หันหน้ามาค่ะ เราจะไปดูดอกไม้กันใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวไปพาเพื่อนไปดูเนาะว่าสวยขนาดไหนนะครับ แล้วนี่พร้อมเที่ยวมากเลยใช่ไหมคะ โอ้ยพร้อมเที่ยวมากเลย <laughs> ข้างหลังนี่ดูข้างหลังสิลูกข้างหลัง นี่โอ้เป็นวิวภูเขาข้างหลังนะคะเป็นอุทยานแห่งชาติท ทับลาน ผมปิวเลย <laughs> เย็นเลยไหม <coughs>
เบอร์สี่เป็นอะไรรัก เบอร์สี่เป็นอะไรรู้นะ ฮะ ต้นมาดูอ่ะ
น้ำมันเบรกรั่ว
โอ้
นี่เราจะ เข้าสู่สะพานแล้วนะครับ นี่สะพานข้ามนะครับ ตอนนี้ ไปเลย สวยไหมคะ สวยมากเลยใช่ไหม <laughs> นันนี่เคยมาแล้ว ทุ่งดอกไม้กระโจม นี่นะครับ นี่มีกระโจมด้วยลูกเห็นไหมกระโจม
โยมอินเดียแดง
กระโจมสำหรับนอนนะคะนี้สามารถ พักค้างคืนนะครับ ตรงนี้ เป็นห้องพักค่ะ เป็นห้องพัก เป็นไงบ้างคะ สวยไหม เย็นสบายเลยใช่ไหมคะ โอ้มีม้าด้วยนะหนูม้าอยู่ตรงนู้นไกลๆอ่ะหนูม้า เขากินหญ้าอยู่ เห็นไหม มองเห็นไหมลูกหมา เดี๋ยวจะมาทางนี้อีกนิดนึงเดี๋ยวนี้ก็เจออันนี้ก็เป็นเต็นท์นอน เดินเข้ามานู่นมาเห็นไหมเห็นไหมตัวสีดำๆขาวๆเป็นม้า นี่ทุ่งดอกไม้ถึงแล้วลูกทุ่งดอกไม้โอ้ตรงนู้นทำใหม่นั่นเองเป็นคาเฟ่ เป็นคาเฟ่ค่ะนู่นคาเฟ่นะนี่เจอคาเฟ่แล้วสวยแล้วตอนนู้นยังไม่มีคาเฟ่ลูกเห็นไหมสวยไหม สวยไหมสวยไหม ยังไม่มีมีแค่เป็นซุ้มเป็นซุ้มโครงเหล็ก
ที่ถ่ายรูปเต็มเลย
นี่สวยไหมคะ
ในบ้านเล็กๆ
มีบ้านเล็กๆเอาไว้สำหรับถ่ายรูปเฉยๆลูก
เอาไว้เล่น
อ๋อมีชิงช้าด้วยลูก
ชิงช้า
มีชิงช้าน้อยด้วย
ค่ะ
ว้า
ครับเชิญถ่ายรูปก่อนได้เลยครับ
วนี่ ครับขอบคุณครับ นันนีไปเลยค่ะเดี๋ยวนันนีพาเขาไปดูนะครับถึงแล้ว ที่นี่คือสวนดอกไม้ใน
ไหนอ่ะ
เวโรนานะครับ
ชิงช้าอยู่ไหนอ่ะ
อะไรลูกนั่นไงชิงช้านั่นไงชิงช้าน้อยนั่นจะไปนั่งไหมคะ
ชิงช้า
ลงทางนี้เลยเลยลูกลงได้เลยครับ ลงนั่นนี่เจอชิงช้านะคะนั่นนี่จะไปนั่งชิงช้าสีขาวกลางสวนดอกไม้แต่ว่าดอกไม้ยังไม่ขึ้นเลยลูกอันนี้เพิ่งปลูกแน่เลย
แล้วจะไปไหน
เนี่ยเขาเพิ่งปลูกดอกไม้ลูก นั่นนี่จะไปนั่งตรงนู้นใช่ไหมนี่เดินลงทางนี้ค่ะลูก นี่เดินแล้วก็นั่นนี่ก็เดินตรงไปได้เลยค่ะ เออเย้ โอ้โห วิ่งเลยระวังล้มด้วยนะ ว้าวสวยเลยไหมชอบไหมชอบไหมโอ้เขาทำเป็นชิงช้าสวยงามมากเลยนี่นะครับเวโรนานะครับทับลาน
ดอกไม้เริ่มออกแล้วดอกไม้เริ่มออก
เป็นช่วงเดินทางผ่านนะครับสำหรับ เส้น304นะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับที่นี่ เราก็จะนั่งรถค่าเข้าชมคนละ50บาทนะครับนี่โอ้โหดูบรรยากาศสิลูกสวยงามมากเลยป๊าป๊าชอบมากเลยอ้าวป๊าป๊ายังไม่ได้ถ่ายรูปให้เลยนะไปนั่งถ่ายรูปก่อนแล้วไป เดี๋ยวป๊าถ่ายรูปให้นะ รอด้วยสิลูก นันนินหยุดก่อนค่ะ เอ้ย ไปเดินไปเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะคาเฟ่โอ้โหสวยมากเลยแล้วนี่จะไปคาเฟ่หรือจะไปดอกไม้ก่อนคะ ไป
คาเฟ่
คาเฟ่เหรอครับไป
ไปดอกไม้ก่อน
ดอกไม้เหรอไปเราไปดอกไม้กัน ว้าว นี่มาดูสิคะนี่สวนดอกไม้ของหนู
ดอกไม้สวยมากเลย
สวยไหมสวยไหม
เป็นเขาวงกตเลย
สวยเลยค่ะเห็นไหมสวยไหม
ดอกไม้เป็นเขาวงกต
อ่านใช่ค่ะนั่นนี่เข้าไปดูเลยค่ะดอกไม้ฝ่ายนั้นนี่พาชมดอกไม้นะคะนี่ทุ่งสวนดอกไม้ สวยไหมคะ สวยมากเลยหันหน้ามาให้เพื่อนๆดูหน่อยสิสวยไหม
เขาวงกต
สวยไหมเป็นเขาวงกตเลยเหรอ
เราไม่ได้เขาวงกต
โอเคไปเดินไปเลยค่ะ <laughs> ค่อยๆเดินไปนะนี่ โอ้เป็น แปลงดอกไม้ที่ใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ดอกไม้สีออกชมพู สีม่วงแล้วก็สีขาวนะครับที่เห็นชัดๆเลยนะคะ
เขาวงกต
สวยไหม
มันคือเขาวงกต
<laughs> เขาวงกตเลยล่ะลูกเราก็ต้องเดินเราก็ต้องเดินย้อนกลับมาอีกใช่ไหมคะ โอ้โห
เราต้องหากัน
ที่ตรงนี้มันเหมาะสำหรับสายถ่ายภาพมากเลยนะครับ นี่เรามาทางนี้กันลูก นี่แล้วเราก็จะเดินทะลุไปทางไหนดีมาเราปาหาช่องให้นะ
ตอนนี้นะ
ตรงนี้เลยตรงนี้ไปไปค่ะนู่นครับเขาก็จะมีจุด ถ่ายภาพใหม่นะครับเป็นบันไดนะครับหรือบันไดอากาศ ใช่ไหมเขาเรียกบันไดอากาศหรือเปล่าหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ เป็นขั้นบันไดขึ้นไปนะครับ แล้วนี่อยากขึ้นบันไดไหม
อย่าง
<laughs> แล้วจะลงได้ไหมลูก กลัวตกเปล่า นี่ถึงแล้วแล้วก็จะมีนี่นะครับนี่เป็นกิ่งไม้สีม่วงชมพูหน่อยนะครับ สำหรับถ่ายภาพนะคะ เขาเรียกว่าอะไรสกายวอลเหรอหรือเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะลูกป๊าป๊าก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกว่าอะไรนะครับนี่ครับสามารถขึ้นไปแล้วก็เป็น จุด ถ่ายภาพได้เลยนะครับระวังตกด้วยนะ เดี๋ยวป๊าป๊าถ่ายภาพให้นะคะ
มันแข็งแรง
แข็งแรงอยู่ใช่ไหมคะ
เพราะไม่มีถนน
ใช่เดี๋ยวตกนะระวังตกลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวป๊าถ่ายภาพให้เนาะแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังเล่น ซ่อนหาซ่อนแอบกันอยู่กับนาซนีน เราจะหากันเจอหรือเปล่าเนี่ยนาซนีนอยู่ไหนเนี่ย อยู่ตรงไหนนะนาซนีนอยู่ตรงไหนนะ ว้าบแวบแวบ เฮ้ยเจอนาซนีนแล้วเจอแล้วโอ้ ป๊าป๊าเจอนาซนีนแล้ว <laughs> เอ้าหายไป หายไปไหนอีกละ <laughs> เจอนาซนีนแล้ว ว้าว บอกได้เลยว่า วิวธรรมชาติ สวยมากๆอากาศสดชื่นเย็นสบายไม่หนาวนะครับอันนี้คือเดือนธันวานะครับนี่ เราเดินทางมาวันที่11ธันวา อุ้ยเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวไม่สบายค่ะหนูไออยู่ ไปคาเฟ่กันไปถ่ายคาเฟ่กันดีกว่า นี่นะครับคาเฟ่นะครับเนี่ย สวยอะลูกคาเฟ่เขาดูแปลกดีมากเลยตรงไม้เห็นไหมตรงช่องไม้ไปเดินขึ้นไปเลยครับ ไปดูได้เลย อ่ะ เดินไปทางไหนอะลูก อ๋อทางนี้ทางนี้ลูกทางนี้ เดินผิดด้าน เราเดินผิดด้านกันลูกลง เราไปทางนี้ค่ะ โอเค โอ้โห นี่นะครับเป็นคาเฟ่กลางสวนดอกไม้ที่เวโรนานะครับ ว้าวอันนี้สวยอ่ะลูกสวยไหมสวยไหมชอบตรงนี้ไหม ป๊าป๊าชอบจังเลยอ่ะลูก สวยมากเลยตรงนี้เป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมที่สวยมากเลยโอ้นอนเลยเหรอลูกจะตกไหมเนี่ย <laughs> จะตกหรือเปล่า นอนได้เลยเหรอคะโอ้ไหลเลยเป็นสไลเดอร์เลยเหรอคะ <laughs> อันนี้อะไรคะ สตรอเบอรี่ใช่ไหม
สียูสุ
พีชยูสุเหรอ
มีดอกไม้
เหรอโอ้ไหนชิมดิอร่อยไหม ชิมดูสิคะ
ซาซาหน่อย
เมนูซ่าๆเลยใช่ไหมเมนูเครื่องดื่ม อร่อยไหมสดชื่นไหม สดชื่นแล้วของป๊าเป็นอะไร ชามะนาวเหรอ อันเนี้ยสตรอเบอรี่ black tea อ๋อแล้วอันนี้อะไร ยูสุ พีชยูสุโซดาโอ้สตรอเบอรี่ black tea กลิ่นสตรอเบอรี่ออก
พี่ว่าหน่อยดิ
โหเหรอ
อร่อยมาก
โอ้โหซ่ามากเลยลูก มันซ่าๆเลยครับ <laughs> แต่อร่อยนะอร่อยอร่อย ยูสุกินยูสุออก นี่ครับโอ้นั่นนี่ดูวิวข้างนอกสิสวยไหมสวยมากเลยอ่ะ ดูสิวิว มีภูเขาล้อมรอบเลยเห็นไหมภูเขาสวยมากเลยลูกเห็นไหม ภูเขาสวยมากแล้วก็วิวถ่ายภาพเยอะมาก กว้างเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะทีนี้ป๊าป๊าจะขับรถยาวเลยนะลูก ไม่เดี๋ยวถ้าตรงไหนมันน่าแวะเดี๋ยวป๊าป๊าพาแวะเนาะโอเคไหม โอเคค่ะไปได้ยังคะ ไปได้แล้วค่ะ ไปถ่ายเรือไหมลูกมันเขามีเรือมีนั่งเรือด้วยไปนั่งไหม ลงดีๆก่อนลงดีๆก่อน เอ๊ะ โอ้ย มามิ เดี๋ยวให้มันถือดีๆนะลูกอย่าทำตกนะ นี่นะนี่มีเรือด้วยนะตรงนี้มีเรือนั่งด้วยลูกอยากไปลองนั่งดูไหม อยากนั่งไหม <laughs> ก็ได้โอ้แต่มันจะแฉะหรือเปล่าลูกเดี๋ยวป้าอุ้มลงไหมฝากแก้วมามิก่อนฝากแก้วมามิ
หอมมากของป้าหอมมาก
ไปเดี๋ยวป้าพาลง 1 2 3ป่าเดินไประวังล้มค่ะดูสิไหนเรือ
อะไร
ว้าวเรือเขาน่ารักมากเลยอะลูก เอาไว้สำหรับเป็นจุดถ่ายภาพนะคะเนี่ยเรือขึ้นนั่งไปได้เลย <laughs> โอ้โหนาซนีนนั่งเรือแล้วทางไหนนั่งทางไหนดีคะอย่าก้มลงไปเยอะลูกเดี๋ยวหน้าคว่ำลงนะ เดี๋ยวป๊าป๊าถ่ายรูปให้ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะ ออกแล้วนะครับไปเที่ยวชมสวนดอกไม้มาสวยมากบรรยากาศดีตอนนี้เรากำลังจะเดินทางต่อ เราจะไปยาวเลยนะลูกเดี๋ยวถ้าเจอที่แวะตรงไหนแล้วจะป๊าแวะให้นะ นี่ครับเป็นสะพานทางออกแล้ว ว้าวสวยไหมสวยไหม สองข้างทางนะครับเป็นน้ำนะครับนี่เป็น แม่น้ำ สวยมาก ฮะ ออกได้สิ สวยมากๆเลย เอานั่นนี่ไปอยู่สักไกลเลยอะลูก <laughs> โอ้ยไม่รอเลยอะ นาซนีนไม่รอเลย นาซนีนระวังตกลูก อ้าว นันนินหายไป เฮ้ย นันนินหายไปไหน ทางนี้เหรอ เอ้า ไม่อยู่ เอ๊ะ เอ้ย มาได้ไงเนี่ย <laughs> อยู่ๆก็วิ่งมา มาได้ยังไงนะ <laughs> อะไรนะคะ เปิดไม่ได้เหรอ ทำยังไงดีล่ะลูก เปิดไม่ได้ทำยังไงดีคะ ทำยังไง อ้าว แล้วเปิดยังไงอะลูก ต้องบิดเหรอ นี่ไง แล้วก็เปิด นี่ ปิดแล้วนะ อันนี้รอด้วยลูก ปิดแล้วค่ะ ปิดแล้ว ออกไม่ได้แล้ว อันนี้ระวังตกค่ะ โอ้ มีป้ายด้วยนะครับ โอ้ อันนี้มองไม่เห็นเลยครับ <laughs> ปิดเอง ปิดเอง เดี๋ยวมันล็อกเอง แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบยังไม่ใช่ช่วงใกล้ๆเทศกาลเที่ยวนะครับ ก็จะเงียบๆหน่อย เป็นวันธรรมดา วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ ก็เลยจะ คนบางๆนิดนึงนะครับ ว้าว นี่มีประตูขึ้น อะไร โอ้ <laughs> เอานันนินอยู่ไหน นันนินอยู่ไหน เอาละสินันนินหายไป เอ้า อยู่นี่เอง <laughs> โอ้ วิ่งสบายเลยอ่ะ ไม่มีคนเลยลูก วิ่งสบายมาก ถ่ายกับยายไหมอะลูก ถ่ายกับยายไหม ป้ายชื่อยายเลยนะเนี่ย ยายมาเปิดคาเฟ่เมื่อไหร่เนี่ย <laughs> นันนินวิ่งเล่นละ ไปนี้ดูบันไดนะครับ นี่บันไดขึ้นหอคอยนะครับ นี่หอคอยของ อะไรคะ <laughs> นี่ใช่หอคอยของลาพันเซลหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ไหม แล้วลาพันเซลอยู่ไหนอ่ะ อยู่ข้างบนเหรอ ลาพันเซลอยู่ข้างบนหรือเปล่า หาไม่เจอเลย <laughs> ไหนคะ อ้าว อยู่นี่เอง นั่นนี่อยู่ตรงนี้เองเหรอคะ ทำอะไรตรงนี้ วายไม่เข้าไปลูก
คิดว่าจะจับให้ได้อะ
จับอะไรลูก
เล่น
จับใคร ป๊าป๊าถ่ายรูปให้ไหม ป๊าป๊าถ่ายรูปตรงนี้ให้ลูกมา ถ่ายตรงหอคอยให้ โอเค เดี๋ยววิ่งแล้วจับกันใหม่มา เดี๋ยวป๊าป๊าถ่ายให้นันนินก่อนนะ เอ้ย สวยมากเลยค่ะ นี่นะครับ เป็นหอคอยสูงมาก <laughs> ลาพันเซลอยู่ข้างบนใช่ไหมโอเคมาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ก่อนนะครับ
เขาใหญ่เลยค่ะ
ตอนนี้นาซนีนแวะ สวนสตรอเบอรี่นะครับ ชื่อว่าไร่มงนะครับ ตรงวังน้ำเขียวนะคะนี่มีสตรอเบอรี่ต้นสตรอเบอรี่เต็มเลยไปเดินดูไหมลูก ไปเดินดูต้นสตรอเบอรี่กันไหมคะ อ๋อแต่เขาบอกว่าห้ามเก็บอ่ะลูกว้ายแย่เลย เก็บไม่ได้ โอ้ยนี่ลูกนั่นนี่มาดูสิลูกนี่เขามีลูกอยู่นะ ป๊าเห็นแวบๆอ้าวไม่ใช่ เป็นต้นแดงเป็นต้นเขาเฉยๆลูก มาเดินดูหน่อยเดินดูหน่อย นี่ค่ะ เพื่อนๆต้น อันนี้คือต้นสตรอเบอรี่นะ <coughs> เดินดูเฉยๆลูกปะ ไปเดินดูกันลองหาสิใครจะหาเจอก่อนกันนะ จะเจอหรือเปล่านะ โอ้ ดูสิครับเนี่ย นี่ค่ะโอ้สตรอเบอรี่นะครับนี่ที่เขาเอามาปลูกนะคะมาปลูกขายด้วยนะครับมีต้นขายด้วยนะ เขาบอกว่าห้ามเก็บกินนะครับ แต่ตอนนี้เรายังหาสตรอเบอรี่ไม่เจอเลย อันนี้คือต้นไหลมันนะครับนี่ต้นไหล อันนี้ต้นไหลมันแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะเกิดเป็นต้นใหม่นะครับอันนี้ นี่นะครับ โอ้ มีมั่งไหมนะ ป๊าว่าน่าจะไปลึกๆหน่อยนึงอ่ะลูกน่าจะเจอ ไหนคะโอ้ยนั่นนี่เจอคนแรก ไหนโอ
ลูกเล็ก
้
2 อัน 3 อัน
<laughs> น่ารักไหมคะ
3
นี่เอ้าใครมันแหว่งไปอ่ะลูก
มันแหว่งไปเลยอ่ะนกกินแน่ๆเลย
<laughs> นี่ค่ะเป็นลูกสตรอเบอรี่ออกมาแล้วนี่ก็น่ารักลูกน่ารักเลยโอ้ เดี๋ยวก็โตนะครับเดี๋ยวมันก็โตขึ้นเรื่อยๆ นั่นนี่เจอคนแรกเลยอ่ะ ว้าวเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะมันมีหลายไร่มากเลยลูกเดี๋ยวขากลับพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราแวะอีกทางหนึ่งลูก ใช่ หนูชนะเลยอ่ะโอ้โห
เนี่ยถ้าเกิดป๊าป๊าไปอยู่ข้างหน้าเราก็จะเหมือนแบบถ่ายรูป
อันนี้เป็นทางเข้าจริงๆของเขานะครับนี่เป็นทางเข้านี่เป็นรูปสตรอเบอรี่ทางเข้าประตูเลยครับนี่ประตูเป็นประตูสตรอเบอรี่เลยครับ
แล้วก็นี่จะไปเล่นชิงช้าอีกใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห
ไปแล้ว
ไปเจ้าชิงช้าเหรอ ฝ่ายไปเล่นชิงช้าก่อนให้นันนีพักก่อนนะครับบอกบ่นว่าปวดท้อง สงสัยกิน น้ำโซดา กินน้ำโซดาเข้าไปปวดท้องเลยเดี๋ยวต้องแวะซื้อยาให้ก่อน ไม่ยอมกินข้าวนะคะนาซนีนเนี่ยเป็นเด็กกินข้าวยากมาก นั่งดีๆลูกนั่งดีๆค่ะเอาขาออกมาดีๆป้าแกว่งให้
แต่ว่าเมื่อกี้หนูยืน
ยืนเหรอยืนกอดดีๆนะป้าแกว่งให้วิ่ โอเค นั่งพักเดี๋ยวเราจะพักแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ขอนั่งพักก่อน
มาที่นี่
นั่งพักก่อนไหม นั่งพักก่อนไหมคะ
เปลี่ยน
<coughs> เอาแกว่งเหรอ
เปลี่ยนเร็วๆ
เดี๋ยวตกนะสิ แกว่งเร็วๆอ่ะลูก
ไป
นี
ไป ไป่ ไป
<laughs> โอ้โห
ไป
<coughs>
ไป
นี่โอ้สนุกใหญ่เลย แล้วชิงช้าดูสิเป็นสีสันมากๆเลยครับ มีสายสีมากเลย
อันหนึ่งนะคะ
มีอันนึงตรงนู้นสามารถนั่งได้นะครับ อันนี้คือนอนได้เลยนะเนี่ย นาซนีนนอนกิ้งเลยนะเนี่ย นอน แกว่งแกว่งเลย นี่นะคะ นี่เขาเขียนไว้ป้าย นี่ป้ายนะครับ นี่ ป้ายอะไรเนี่ย
ป๊าป๊าดูดิ
<laughs> เดี๋ยวป๊าไปดูป้ายก่อน ป้ายเขาเขียนไว้ว่าอะไร <coughs> อ๋อ หลงรักที่ไร่มง รักนี้ไม่มีขม นี่ยินดีต้อนรับนะครับ ไร่มงสตรอเบอรี่ ค่ะ
เอาเร็วเร็ว
<laughs> เอาเร็วๆเลยเหรอ อ่ะวิ่ง อันนั้นลูกอะไรอ่ะ ลูกสีแดงสวยมากเลยต้นนั้น แดงสดมากเลย ลูกอะไรก็ไม่รู้ ต้นอะไรอ่ะ ลูกแดงแป๊ดเลย ใช่ นู่นนู่นต้นสูงๆ เห็นไหมที่มันมีสีแดงๆอยู่ ฮะ เอ้ย ใหญ่ขนาดนั้นเลย <laughs> ใหญ่ไปแล้ว นี่ <laughs> ใหญ่ก็มัวอีกละ นี่นะครับ ข้างหลังเป็นต้นสตรอเบอรี่นะครับ ที่เขาเอามาปลูกนะครับ ให้ชมให้ถ่ายรูปกันเนาะ แต่ช่วงนี้ลูกสตรอเบอรี่ยังไม่ค่อยออกลูกต้อง นู่นเลยไปปลายเดือนหน่อย
สามอันแล้วค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ หรือว่าเขาเด็ดไปหมดแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เย้ หมาลูกอ่อนไปไหนละ เดินแวบๆไปละ <laughs> พอก่อนนะพอก่อนพอก่อนพอก่อน
ก่อนหน้านี้ได้กินสี่ลูก
พอก่อน
มาซื้อสตรอเบอรี่ไปฝากน้ำมา เดี๋ยวขากลับก่อน ซื้อต้นมัน
อ๋อ
มาเว้น
อ้าวแกว่งอีกเหรอ
ให้น้ำมาบอกมา
เอ้ย โอ้ยแกว่ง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  อะไร ทำแบบนี้ได้ <laughs> ระวังตกนะ แล้วหายปวดท้องยังนั่นนี่หายปวดท้องยังคะ ฮะ หายแล้วเหรอ หายแล้ว อ่ะไปนั่งพักก่อนนั่งพักก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ นั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงค่ะอึ๊บอึ๊บ นั่งกับป๊าป๊าหน่อยป๊าป๊านั่งด้วยหน่อยอึ๊บ
หลับมือเลย
คลิปนี้นาซนีนขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดติดตามนาซนีนด้วยนะคะ